ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาเล่นด่านตำรวจกันอีกแล้วไป เราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงลูกคน แค่ค่ะเข้าไปแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนไป แล้วก็มาอยู่กันในคุกอีกแล้วนะคะ เฮ้ย เพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อนไปได้ไง เราต้องไปหาคนที่เขาไปได้นะคะ โอเค ไป แล้วก็ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา โอเค ฮ่าฮ่าไงฉันก็ เอือก อุ้ย ยังไงฉันก็รอดจาก นี้ได้ละ ฮึบ ลึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปนะคะอย่ารีบนะ <laughs> อย่ารีบก็ตายไปเลย โอเคตอนนี้หุบใช่ไหม ฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วก็ฮึบ โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปได้เรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่กล้าไปอ่ะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นด่านตำรวจ <laughs> โอเคค่ะทุกคน โอเคแป๊บนึงนะ โอเคล่ะ ฉันจะอ้าว my god my god เอ้ยอะไรวะ Oh my god มาแล้วมัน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 มาแล้ว ใครนะคะ กดไม่ทัน เอือ โอเคค่ะทุกคนก็น่าจะไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่ามาอย่ามา ขนาดเขาไอ้นี่ตั้งนานนะคะเราจะ กล้าไปได้ไหมอะ เพื่อนกล้าไปปะเดี๋ยวนั่งนะ เราอยู่บนหัวใครวะ อ๋ออยู่บนหัวเพื่อน เพื่อนกล้าไปด้วยนะ วันนี้ขอไม่เปิดกล้องนะคะ ไงยังไง ยังไงคะยังไงอ้าวเพื่อนออกนะคะโอเค อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเขาไม่เห็นเราเหรอ อย่าเอ้ยเดี๋ยว มันมานี่ได้ไงอะเมื่อกี้เราว่าเขาออกไปแล้วนะ Hi บอกว่า Hi ไปดีกว่าอ้าวตอนนี้นะคะเราอยู่แค่3คนนะ3คนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่แค่ อะไรวะ เราอยู่แค่3คนเองอะนั่นนะ อยู่แค่3คนบ้าอะไรมีเยอะเยอะ เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนน่าจะงงนะคะแล้วก็ไปดีครับอ๋อไม่กล้าไป <laughs> ใครนะคะกล้าไปคอมเมนต์มานะไป เอือก <laughs> Oh my gosh โอเคนะล่ะ เฮ้ยเราต้องตามเพื่อนไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนไม่ไปกดตรงนี้วะเฮ้ยอย่าอย่าเออจ้า เฮ้ยเพื่อนเล่นคนเก่งเลยเอาบ้า น่ะนะแล้วเพื่อนคนเนี้ยไม่กล้าไปไอ้บ้าเอ้ย สวัสดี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  สวัสดีไม่เห็นพี่มาตอบเลยวะ สวัสดีเพื่อน เฮ้ยคือเพื่อนคนนี้โคตรเก่งเลยนะอ่ะนี่นะคะเพื่อนคนนี้โคตรเก่งเลยบ้า คนนี้ที่โคตรเก่งเลย โอเคค่ะทุกคนอันนี้เราต้องกล้าไปไป เราจะตามเพื่อนไปนะคะว่าเพื่อนจะกล้าไปหรือเปล่า เออ อุ้ยตกใจมันเลย อายบ้าแป๊บนึงนะคือเพื่อนคนเนี้ย เนี่ย แล้วเพื่อนคนนี้เดี๋ยว แล้วไอ้เพื่อนคนเนี้ย แล้วมันไม่กล้าไปไอ้บ้า แล้วไอ้เพื่อนคนตรงนู้นน่ะมันไปกันหมดแล้วไปแล้วไอ้เพื่อนคนนู้นน่ะ คือมันจะมารับเราหรือเปล่าไปดูกันนะคะ น่าจะไม่มารับเพราะว่าไม่น่าจะรู้จัก พี่คะหนูเป็น FC พี่นะคะ หนูเล่นโอ้โหแล้วเพื่อนเดี๋ยว อย่าเพื่อนกล้าไปไหมไอคนเนี้ยไม่กล้าไปแล้วก็ อีกอย่าง อะไรวะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไปทางเนี้ยไปไม่ได้หรอ แล้วเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยมันกล้าไปเว้ย งั้นเราจะกล้า กล้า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  อ้าว เอือ อุ้ยว่าสามารถได้เลยทุกคนอุ้ยตายเลย อะไรอ่ะอุตส่าห์กล้าไปนะล่ะ คือเราต้องไปกดปุ่มแดงเหรอ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอตัดคลิปแล้วกันเนาะตัดคลิป โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ เดี๋ยว โอเคทุกคนเอาไม่กันได้ไง ฮ่าสนุก โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ อันนี้นะอันนี้เมื่อกี้ก็ตัดคลิปให้ดูนะคะ โอเคแป๊บนึงนะ โอ้ my god มีคนจุดลืมให้เราโอเคค่ะทุกคน อุ้ยนี้ โหเจาะมาตรงนี้เลยแล้วเนี่ยโอเคทุกคน แป๊บนึงนะกระโดดไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนอะไรวะ ตอนแรกนะคะแล้วก็จะรอเพื่อนอยู่แหละแต่เพื่อนโคตรช้าเลยนะ กว่าจะเล่นด่านเมื่อกี้ได้นะทุกคนโอ้เป็นแต่สู้ เลยค่ะอันนี้ก็เร็วๆนิดๆนะคะ นะ ฮึบ โอเคค่ะทุกคนฮึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็ไปค่ะ เราต้องรอดูนะคะว่าหินจะมาหรือเปล่านะ นั่นไงมาแล้วหินมานะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็รอให้ มันไปก่อนนะคะหินอะ เพราะว่าหินเป็นอะไรที่ เดี๋ยวนะ นะคะมันก็มาแล้วนะคะ ทางสะดวกละ โอเคค่ะทุกคนในที่สุดก็รอดนะคะ รอดจากอะไรวะ มาแล้ว ค่ะตัดคลิปนะคะ โอเคค่ะเมื่อกี้ก็ตัดคลิปให้ดูอีกแล้ว เพราะเมื่อกี้มันยากไง เต้นอะ อ้าว เดี๋ยว ไปใหม่นะคะ ไปไงอ๋อ <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังไปสู่อะไรวะ ไปสู่โรงรถหรอ อะไรอะ ทางนี้กัน เออแล้วไง <gasps> นั่นแหละ ตายด้วยอ้าวไม่ได้ตายหรอก โอ้โหทุกคน คือเรายอมตายดีกว่านะ อ้าวยังไงอยู่เหรอ แล้วก็ แล้วก็ เฮ้ โคตรเร็วเลยทุกคนนะ เอือกตายขอตัดคลิปไปดูใหม่นะคะ เราตัดคลิปไปดู โอเคค่ะเมื่อกี้ก็ตัดคลิปให้ดูอีกแล้ว ปึ๊บแล้วก็ ไปค่ะ เราห้ามตายนะคะ เอือกตายขอตัด โอเคค่ะอันนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ